สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หนุ่มตาคลี งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขวิ่งบน ห้า เลขชุดฟันธง ห้าแปดเก้า ห้าเก้าแปด แปดห้าเก้า แปดเก้าห้า เก้าห้าแปด เก้าแปดห้า ชุดเบิ้ล ห้าห้าสอง ห้าห้าเจ็ด ห้าห้าแปด ห้าห้าเก้า เลขชุดรอง หนึ่งห้าแปด สองแปดห้า แปดศูนย์ห้า แมงปอ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขชุดสามตัวบน สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดสอง สี่แปดสอง สามหนึ่งแปด ห้าเจ็ดสอง เลขชุดสองตัวบนล่าง หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสาม เก้าหก ศูนย์หก ศูนย์สี่ เงินเทวดางวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขวิ่งบน ห้า เลขชุดสามตัว สามห้าแปด สี่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งแปด ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าแปดศูนย์ ชุดสองตัว ห้าแปด สามแปด ห้าสาม ล่างให้วิ่งเก้า ชุดสองตัวล่าง ห้าเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า เลขชุดสองตัวกันบนล่าง สามศูนย์ สามสี่ ห้าสี่ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายน เลขชุดสองตัวกันบนล่าง เจ็ดศูนย์ เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน ศูนย์เจ็ด ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ